ทิวเกมเมอร์กับโปเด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 สวัสดีครับ ผมชื่อพี่ทิวครับ วันนี้ผมอยู่ใน เกม PK XD นะครับ วันนี้ผมได้ซื้อชุดใหม่ไปแล้วมันก็คือชุดโรลเลอร์เบด ขอย้ำนะครับ ชุดโรลเลอร์เบด ไม่ใช่โรลเลอร์เบดที่เป็นรองเท้ากีฬานะมันเป็นชุดสายฟ้า ที่มันแบบว่าถ้าใส่หมดทั้งตัว มันจะกันกระแทกแล้วก็กันล้มแล้วก็ มันก็จะมีโหมดเปิดล้ออัตโนมัติ แล้วล้อก็จะออกมาจากตรงส้นตีนนั้น วันนี้ผมก็จะดูโฆษณาไปก่อนเพราะว่า มันตึงดีอ่ะ โอเค นี่ไง ชุดโรลเลอร์เบดนะครับ ผมซื้อเอง ง่ายๆก็แค่สะสมเงินเหรียญทองง่ายๆก็แค่สะสมเหรียญทอง แล้วพอ ผมซื้ออันเนี้ยเนี่ย 90,000ไอเนี้ย 90,000ผมจะซื้อแค่อันเดียวนะเพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็หมดเวลา ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ผมวิ่งให้ดูไหมแบบเนี้ย เนี่ย วิ่งโคตรเร็วเลย วันนี้เราปื้นมือแล้วเหรอ วันนี้พ่อค้าว่างไหมไม่ว่าง เนี่ยมันโปรอ่ะ เนี่ย โอ้โห double ผมว่าเข้าทางลัดกว่า เงียวเงียวเงียว รถยังไม่ได้ซื้อดี วุ๊บ เร็วมาก โอเคมาถึงนี่แล้วก็ปิดโรลเลอร์เบด แล้วก็อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง แล้วก็เปิดโรลเลอร์เบดไปเลย โอเคสังเกตปุ่มสี โอเคผมเปิดโหมดโรลเลอร์เบดแล้วนะ โหมดโรลเลอร์เบดก็จะอยู่ตรงนี้แน่ๆๆ ลืมหันหน้า โอเค เครื่องเรากระตุก เพราะว่าเพื่อนเรา โอเค เพื่อนเราเยอะ เครื่องเรากระ โอเค เครื่องเรากระตุก ยอม ยายตก โอ้โห ฮ่า อ้าว ค้าง อ้าว ค้าง โอ้ย โอ้ย ติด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  โอ้ย ออกเกมกว่า โอ้ย เครื่องเรากระตุก ไปไม่ได้ เครื่องเรากระตุก วิ่งไปไม่ได้ เครื่องเรากระตุก โอเค เปิดโรลเลอร์เบลดไปแล้ว เนี่ย ปิดการใช้งานโรลเลอร์เบลดไปแล้วอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันกระตุกอีกที ถ้าใครซ่อมเครื่องได้คนนั้นเป็นฝ่ายชนะ เครื่องเรากระตุกเออเพื่อน อย่ากระตุกนะ โอเค <laughs> ถ้าเล่นกันสองคนเนี่ย ถ้าเล่นกันเยอะๆเนี่ยแพ้คนเดียวแน่นอน โอ้ได้ที่7ไอสัตว์เอ้ยได้ที่7แม่งเครื่องกูเพราะเครื่องนี่แหละกระตุก ไอเครื่องบ้าเอ้ยกระตุก โอ้ยได้เพชรได้เพชรมรกต โดด เอ้ยโมโหซุปเปอร์ไซยา เอ้ยโมโหแบบซุปเปอร์ไซยามเลย โมโหแบบซุปเปอร์ไซยามเลย โร โอ้ยตกน้ำจนได้ฮะ ไอ้บ้าไอ้บ้าเครื่องกระตุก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  เล่นใหม่เลยเล่นใหม่เลย เครื่องกระตุกกระตุกเครื่องกระตุก ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วแค่นี้แหละได้ที่7ก็ได้ที่7เครื่องกระตุกเครื่องกระตุกโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกัน